บางท่านก็รู้เรื่องมาก บางผู้มาร่วมบางท่านก็รู้เรื่องในส่วนอีกส่วนหนึ่งมากส่วนหนึ่งน้อยต่างๆแตกต่างกันทั้งหมดนะครับแล้วก็กรอบทั้งหมดที่รัฐบาลทำเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนไม่เข้าใจทั้งหมดเพราะฉะนั้นยกประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นการโต้เถียง แล้วก็สุดท้ายผมในฐานะของรัฐบาลที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็กลายเป็นพูดไปพูดมาก็กลายเป็นต้องไปนั่งแก้ตัว นะซึ่งมันไม่ถูกต้องตรงนี้ผมก็เลยประสานพี่ประเสริฐว่าเอางี้ดีกว่าผมขอเวลานิดนึงนะครับโดยปกติเนี่ยสไลด์ชุดนี้ที่ผมไปบรรยายนะครับทั้งที่ของกรรมาธิการทุกชุดแล้วก็ที่ผมเรียนแล้วเนี่ยหลายสมาคมหลายสภาเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะเข้าใจทั้งหมดแต่พอดีวันนี้มาที่สมาคมนักอุทกซึ่งผมดีใจมากครับเพราะว่าได้อยู่กับทางมืออาชีพ professional เนี่ยลดเวลาไปได้เยอะฮะในส่วนแรกที่จะเป็นเรื่องของข้อมูลปัญหาพวกนี้ก็จะผ่านไปอย่างเร็วมากนะครับ แล้วก็จะเจาะเข้าสู่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ ซึ่งในส่วน ของหัวข้อเนี่ยนะครับ ข้อมูลปัญหาก็ว่าไปแล้วเรื่องของน้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะครับส่วนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มียุทธศาสตร์จริงๆยุทธศาสตร์มีอยู่ข้อเดียวก็คือสู้กับน้ำก็เลยพังไปปีนี้มียุทธศาสตร์นะครับว่าทำอย่างไร แล้วก็แผนก็ทำเป็น2เรื่องสั้นๆก็คือเรื่องของระยะเร่งด่วนปีนี้รัฐบาลเตรียมการอะไรไว้บ้างแล้วก็ทำอะไร ต้องการจะทำอะไรแล้วก็ทำอะไรไปแล้วบ้างขณะนี้ซึ่ง เดือนจะหมดฤดูฝนหรือที่เสี่ยงเนี่ยก็คือภายเดือนปลายเดือนกันยายน ต่อเรื่องตุลาคมนี้แล้วนะครับขณะนี้ก็สิงหาเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ระยะยั่งยืน5 ปีนะครับในตามแผนที่แบ็กโบนที่ทางกยน.ได้ทำไว้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรโดยที่ว่าแผนยั่งยืนเนี่ย ก็ 350,000 อย่างที่นำเรียนเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูนะครับว่าทั้งหมดนี่ก็ได้เชิญนะครับ ผู้สนใจใช้คำว่าผู้สนใจไม่ได้เชิญที่ปรึกษานะครับเชิญผู้สนใจทั้งในและต่างประเทศเนี่ย เข้ามาร่วมให้ข้อคิดเห็นนะครับภายในเวลา3 เดือนอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องขององค์กรและกฎหมายที่ดำเนินการในเรื่องนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่กยน.ที่เป็นองค์กร Single Command จริงๆกยน.คือ Single Command แต่ ทำทางด้านแผน ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ชุดปัจจุบันก็คือมีที่ผมอยู่สบอช.มีกบอ.แล้วก็กนอช.ท่านนายกเนี่ยรวมกันเป็น Single Command ด้านปฏิบัติอันนี้คือความเป็นมาทั้งหมดนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่แรกอันนี้ผ่านเลยนะครับวัฏจักรน้ำโลกทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการให้รู้ว่าน้ำมีน้อยอันนี้ที่ผมไปพูดที่อื่นๆเนี่ย นะครับ ไม่ออกไม่ออก
เรียนท่านวิทยากรตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดูแลอยู่นะคะขอความกรุณาท่าน บรรยายต่อโดยท่านดูจากจอของท่านก่อนก็ได้ท่านผู้มีเกียรติขออภัยนะคะ
โอเคได้ครับ ครับ คือวัฏจักรน้ำโลกเนี่ยเพียงแต่จะนำเรียนให้ทราบว่าน้ำจืดที่มีอยู่ในโลกเนี่ยมีอยู่เพียง 0.3% นะครับ แล้วก็เป็น แม่น้ำอยู่เพียงแค่ 2% เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลืออยู่ในพวกสแวมกับพวกทะเลสาบอะไรต่างๆ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอีก 20 ปี 30 ปีข้างหน้าที่ประชาคมโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น 8,000 9,000 ล้านคนนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการแย่งน้ำแน่ในอนาคต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะต้องหารือกันต่อไปในเรื่องของทาง international นะครับ ทั้งเรื่อง global warming นะครับ ถัดไปจะเป็นเรื่องของวัฏจักรน้ำของไทย ดูตามเอกสารก็ได้นะครับ สั้นๆนะครับ น้ำของไทยเพียงแต่สรุปให้ทราบว่าปีหนึ่งตกลงมา 700,000 กว่านะครับ แต่เราระเหยขึ้นไป 500,000 นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 200,000 เป็น run off เป็นน้ำท่าเนี่ย แล้วก็มี เขื่อนเก็บกักไว้ต่างๆ อ่างเก็บน้ำต่างๆในประมาณ 76,000 ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวต้องอัปเดตข้อมูลจากกรมชลประทาน น่าจะเป็น 78,000 แล้วนะครับณตอนนี้ ทั้งหมดเนี่ยเพียงแต่เอามาหารนะครับ น้ำท่าทั้งหมด 200,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ ถ้าเอามาหารกับประชาชนโลกประชาชนของประเทศไทยปัจจุบัน 60 กว่าล้านคน คนหนึ่งจะมีน้ำท่าเฉลี่ยประมาณ 3,400 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี ตัวเลขนี้เมื่อเอาไปเทียบกับ ของ UN นะครับ ทาง UN กำหนดว่าประเทศใดก็ตามถ้ามีน้ำใช้ต่อคนต่อปีน้อยกว่า 1,700 ถือว่าขาดแคลนน้ำ ถ้าต่ำกว่า 500 ก็อย่างเช่นเอธิโอเปียก็ขาดน้ำถาวร แต่ประเทศไทยเมื่อกี้มี 3,400 นะครับ ต่อคนต่อปี ก็แสดงให้เห็นส่วนหนึ่งว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดแคลนน้ำมีน้ำเยอะมาก แต่ขาดการบริหารจัดการน้ำที่ดี และขาดแหล่งเก็บกักน้ำที่เพียงพอ เพราะเมื่อกี้เนี่ยตามภาพ ที่โชว์ให้ดูเนี่ยนะครับ ความจุเก็บกักมีเพียง 10% ของฝนที่ตกเท่านั้นเองนะครับ การบริหารจัดการ 25 ลุ่มน้ำของประเทศไทยก็ทราบแล้วนะครับ ลุ่มน้ำสายหลักความยาวรวม 87,000 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็เราก็แบ่งกลุ่ม 25 ลุ่มน้ำให้บริหารจัดการง่ายต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแบ่งเป็น 6 กลุ่มด้วยกัน ตั้งแต่ภาคเหนือกลางอีสานใต้เป็นลักษณะของภาคนะครับ ลุ่มน้ำทุกท่านก็ทราบแล้วใช้ลักษณะของสันปันน้ำเป็นหลักเป็นลุ่มน้ำลักษณะนี้คือ1ลุ่มน้ำนะครับ พิจารณาตั้งแต่ต้นน้ำเรื่องของอุ้มน้ำอะไรต่างๆนะครับ กลางน้ำก็เป็นเรื่องหน่วงน้ำชะลอน้ำปลายน้ำจะเป็นเรื่องของระบายน้ำและการป้องกันนะครับ อันนี้ตามแนวของรัฐบาลนะครับ สถานการณ์น้ำของประเทศในปัจจุบันเนี่ยรวมทั้งประเทศปัจจุบันเนี่ยเราติดลบอยู่ demand มากกว่า supply อยู่ประมาณ 6,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ถ้าตัวอย่างดูที่ภาคเหนือนะครับ supply ที่มีอยู่เนี่ย นะครับ ปริมาณน้ำใช้การได้เนี่ย 16,000 แต่ demand ก็คือความต้องการประมาณ 11,000 เอามาลบกันเป็น water balance หรือสมดุลเนี่ยบวกอยู่ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ขณะที่ภาคอีสานภาคกลางตะวันออกนี่ติดลบหมดนะครับ โดยเฉพาะภาคกลางเนี่ยมี supply เพียงแค่ 1,000 กว่าล้าน ขณะที่ demand มีถึง 25,000 เพราะนั้นก็ติดลบเยอะ แต่จริงๆภาคกลางก็ได้ใช้น้ำจากภาคเหนือก็คือภูมิพลสิริกิติ์ต่างๆที่ปล่อยเข้ามานะครับ เพราะนั้นตรงนี้นะครับ เมื่อกี้น้ำเลยมีเยอะแยะแต่เก็บไว้ได้ 10% ที่เหลือก็ไหลลงทะเลหมด ถ้าบริหารจัดการให้ดีๆในเรื่องของภัยแล้งเนี่ยก็สามารถจะมาบริหารจัดการแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้ที่ว่าสมดุลน้ำติดลบทุกปีนะครับ ความต้องการน้ำใช้น้ำปัจจุบันของประเทศไทยนะครับถ้ามองในภาพรวมของประเทศเนี่ยการเกษตรยังมากที่สุดอยู่นะครับแต่เรื่องของผลที่ได้จาก GDP หรือตัวเงินเนี่ย ยังเป็นอุตสาหกรรมนะครับแต่เรื่องของการใช้น้ำเนี่ยเกษตร 75% อุตสาหกรรมเพียง 3% นะครับน้ำกินน้ำใช้ 4% แล้วก็รักษาระบบนิเวศ 18% เมื่อ 10 ปีที่แล้ว รัฐบาลได้กำหนดเรื่องของ priority ให้ว่าถ้าเกิดขาดแคลนน้ำขึ้นมาเนี่ยภาคส่วนใดจะได้รับก่อนก็เรียงจากน้ำกินน้ำใช้หรืออุปโภคบริโภคก่อนนะครับถัดมาให้เกษตรน้ำเพื่อการเกษตรถัดมาเป็นอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของเดินเรือและสุดท้ายเป็นรักษาระบบนิเวศแต่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยปรับใหม่นะครับเนื่องจากว่าเจอภาวะ global warming climate change อะไรต่างๆมากมายก็ให้ อุปโภคบริโภคเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมถัดมาให้เป็นรักษาระบบนิเวศเป็นระดับ2เพื่อให้ นิเวศอยู่ได้ปูปลากุ้งหอยพวกพืชต่างๆเนี่ยอยู่ได้ก่อนนะครับถัดมาถึงจะเป็นเรื่องของเกษตรและอุตสาหกรรม ปัญหาของน้ำนะครับตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับเรื่องของป่าเรื่องของน้ำท่วม ภัยแล้งนะครับขาดแคลนน้ำแล้วก็เรื่องของ น้ำเสียหรือน้ำเสื่อมโทรมนะคุณภาพน้ำปัญหาน้ำทั้งหมดจะมีอยู่4ด้านด้วยกันก็คือเรื่องของน้ำท่วม ภัยแล้ง คุณภาพน้ำที่เสื่อมโทรมแล้วก็การบริหารจัดการนะครับ ในตัวอย่างของเรื่องของพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมนะพื้นที่น้ำท่วมเราแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือพื้นที่น้ำท่วม ที่อยู่บน บริเวณพื้นที่เชิงเขานะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ ชาวบ้านจะหนีได้มีเวลาหนีภัยได้น้อยนะครับ 1-3 ชั่วโมงอะไรต่างๆอย่างเช่นน้ำก้อนน้ำชุนหรือว่าแม่ละมาดนะครับ หมู่บ้านต่างๆที่เป็นจุดขึ้นมาใน GPS GIS เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย เป็นหมู่บ้านเสี่ยงภัย เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่กรมทรัพยากรธรณีและกรมพัฒนาที่ดินนะครับได้ร่วมกันกำหนดขึ้นมา 2,370 หมู่บ้านซึ่งทางกระทรวงทรัพย์ก็ได้ไปติด ตั้งระบบ Early Warning ไว้ในทุกที่นะครับโดยทำเป็น2ระบบด้วยกันก็คือเป็นระบบที่ส่งผ่านซิมโมบายเนี่ยนะครับเป็น SCADA ส่งเข้ามาที่ส่วนกลาง ขณะเดียวกันก็ทำเป็น ตัวไซเรนติดในพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับว่าถ้าฝนเกินเท่านี้ตามที่กำหนดไว้ในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ฝนตกลงมาเกินลักษณะนี้เนี่ยไซเรนก็จะดังเพื่อให้ทางประชาชนได้หลบหนีได้ทันซึ่งทั้งหมดเท่าที่ไปสำรวจเอาคำดูทั้งหมดนะครับปรากฏว่า หมู่บ้านที่ติดในลักษณะนี้เนี่ยหนีภัยได้ทันทุกหมู่บ้านนะครับซึ่งมีผลข้อมูลอยู่ ปัจจุบันหมู่บ้านเสี่ยงสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเป็น 4,000 ประมาณ 4,400 กว่าหมู่บ้านซึ่งขณะนี้ก็ทางกระทรวงทรัพย์ก็ทำเรื่องของงบประมาณเพิ่มเติมที่จะไปติดตั้งระบบ Early Warning ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นที่ราบ ชุมชนเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมได้กำหนดไว้ สไลด์นี้ทำมาตั้งแต่ปี 48 นะครับ32 เมือง 15 กลุ่มพื้นที่เนี่ยตอนประกาศเรื่องวาระน้ำแห่งชาตินะครับปรากฏว่าตรงนี้ที่เราคิดว่าเสี่ยงตรงนี้ลักษณะนี้ก็คือพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา เป็นตัวหลักเลยนะครับตรงนี้คือ 1.4 ล้านล้านบาท ทั้งหมดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงกันนะครับ ส่วนเรื่องของภัยแล้งจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือเรื่องน้ำกินน้ำใช้กับการเกษตรตัวหลัก น้ำกินน้ำใช้ก็ หมู่บ้านไม่มีระบบประปาในประเทศตอนนี้นะครับไม่ใช่ 7,400 แล้วขณะนี้เนี่ย เกือบหมื่นแล้วฮะ 9,000 กว่า หลังจากที่มีการถ่ายโอนภารกิจไปให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งขณะนี้กำลังพยายามเร่งดำเนินการติดตั้งประปาให้ครบทั้งทั่วประเทศนะครับเพราะมีเป้าหมายว่า ถ้าติดตั้งประปาได้ครบทั้งประเทศแล้วเนี่ย